บุญ พาให้ทำบุญบอกให้ทำบุญได้อานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวง ข้าวน้ำข้าวต้มขนมมันก็เกิดกิเลสก็เป็นบาป นั่นทำบุญในจังได ยกมือใส่หัวมือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้ายนั่งตัวตรงตรงหลับตาเบาๆดูใสเบื้องใสเบื้องบุญเบื้องลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เพราะพระพุทธเจ้าดูลม ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เอาข้าวต้มขนมมาให้พระญาติตัว นั่นเฮ็ดตามคำพูดถ้าไม่ทำตามคำพูดโกหกตนเองโกหกหมู่พวก ว่าไปทำบุญไปทำบุญพระสงฆ์มาเยอะไปทำบุญ นั่นก็ต้องทำสิรู้จักไหมล่ะดูลมเข้าลมออก เอาตั้งใจดู สักหนึ่งนาทีได้บ่ ที่เบื้องยากแต่เบื้องบุญน่ะ ไม่ใช่เบื้องแต่ข้าวต้มขนมก็เบื้องดีแต่ หอดยากกัน เป็นบาป อืม นี่เรียกว่า ดูบุญดูใจ บุญอยู่ที่ใจไม่ใช่บุญอยู่ที่ร่างกาย ที่พากันปิดเอาไว้เพราะอะไรเพราะกลัวตาย เพราะกลัวเจ็บไข้ได้ป่วย ในตัวของเรามีรูปธรรมกับนามธรรม รูปคือตัวเนี่ย คือว่าตัวกูตัวกูไม่ใช่ของคุณพ่อคุณแม่ มีคุณแม่คนเดียวไม่ได้ร่างกายมีคุณพ่อคนเดียวไม่ได้ร่างกาย สังขารร่างกายเรียกว่ามีรูปธรรมมีนามธรรม รูปของคุณพ่อคุณแม่นามจึงเป็นของเรา เจ้าพากันดูนามไหมล่ะ ตาเนื้อนี่มองเห็นแต่บาปมองเห็นแต่หม้อนรก ตาภายในจึงมองเห็นบุญธรรมจักขุ คือตาภายใน โดยเฉพาะนามนี่แหละแก่ไม่เป็นเจ็บไม่เป็นตายไม่เป็นแต่ไม่ดู ไม่เลี้ยงไม่แต่งไม่รักษา ใจก็ป่วยเป็นเหมือนกันล่ะ ถ้าไม่ร่ำรวยถ้าไม่สวยงามก็ป่วยมิตรยากยากยาก เอายาก็ไปใส่ ยาของพระพุทธเจ้าคืออนาปานุสติคือลม ทำไมไม่มาทำบุญทำไมมานั่งดูลมมันยุ่งแต่ใส่บาตร ถ่ายเทไม่รู้กี่ครั้ง นั่น เหนื่อยบะไรอยู่นี่ แย่ใส่แย่ใส่พระเจ้าพระสงฆ์เทออกมัดไปตักเอาอยู่หม้อห่อนๆ อุดมสมบูรณ์ทุกมื้อนั่นล่ะหลวงปู่จึงว่าพากันไปทำบาปนะ มันไปทำบุญต้องเงียบสงบในพิธีกรก็บอกให้เงียบไม่สงบยังสงบอะไรล่ะ ก็เพราะเราไม่ตั้งสัจจะว่าเข้าวัดไปทำบุญจะไม่พูดนั่น บังคับจิตใจตนเองไม่ให้พูดไม่ให้คุย ไม่ให้โสเลกันเข้าวัดทำบุญแต่กราบได้ไหว้กล่าวคำบูชาแล้วเมื่อกี้นี่ ว่ามันขนดอกไม้ธูปเทียนไปจุดธูปจุดเทียนบูชาดอกไม้เด้ หลวงปู่ดอกไม้บูชาหลวงปู่ดอกไม้ใส่บาตร นั่นเขาฉีดยาพระสัน มันไปเปลี่ยนอาหารที่ว่าทั้งไหนล่ะ ก็พระโง่หลายกระสันดอกไม้ที่ว่าทันที คืออยากใส่แต่ยังก็ใส่บาตรใส่บาตร ทิมกวดแบนลงใส่กระปกพระเป็นอาบัติหยัง ของแข็งถือบาตร คืออยากใส่แต่ ของควรเชี่ยวควรฉันนี่พระพุทธเจ้า ไปบอกแล้วเลยไปอังกฤษพระหลายๆที่แล้วให้โยมใส่อาหารพร้อม นั่นท่านรูปใดเห็นว่าพ่อสันก็ปิดรถบาตร ใส่จังไดหลวงปู่ ของหวานใส่ใส่หลวงปู่ บาตรเด้ในข้อมันมีถ้วยมีจานเด้เลยข้อลงไปแล้ว พิจารณาว่าปฏิสังกายโยนิโสปินดาปาตังคำแรกตัว ในพิจารณาเคี่ยวเคี่ยวกืนกืนเคี่ยวเคี่ยวกืนกืนเพื่อทำลายความยึดถือว่ามันแซ่บ เป็นเพียงว่าฉันเป็นบ่ได้ว่า โยมกิน ภาษามวลเนี่ยก็รับประทานนั่น พระ พระมหากษัตริย์มันก็เสวยคุณ คำว่าฉันคือพ่อประมาณเด้ ให้ทราบไว้ ให้ทราบเอาไว้ว่ามาทำบุญตั้งใจไว้โลดเอากันบ่แม่นคำหลวงปู่ อันบ่เหตุคือหลวงปู่บ่ได้เทศดอกบุญนั่น มีแต่ไปโสเลกันคุยกันวุ่นวายกันอยู่ซั่นละ บอกกันบ่เศร้าไหลน้ำลายเด่นใส่ตำงูมันเป็นบาปเหมือนกันแล้ว ไอ้ที่งามๆมันไป นั่น อันว่าจะไปห่วงน้ำมูนี่ก็เน็บไปข้างติบเข่าจักห่อก็ได้ตัวแก้ว ก็ได้จำ มูนั่นกับท่านแล้วก็ให้เป็นของพระนั่นตัว แต่มายากกัน ว่าเข้าใจ ของใหญ่จะน้ำออกของนอกจะน้ำเข้า พิธีกรรมต่างๆช่วงท้ายอำเภอมาบ่มีพิธีหยังหรอก มีแต่ไปร่วมกันได้เวลาแล้วก็ยกฉัตร อืม อืม เก็บยอดฉัตรนวกทองคำอีหยังของสิ่งของคนเก็บไว้สะสมไว้พอเอาขึ้นก็เอาขึ้นใส่ยอดคนแล้ว แต่เอาไว้น้ำกุฏิกุตังเสียหาย เข้าใจเด้อไม่ได้น้ำบรรจุ สิ่งของยกฉัตรน้ำหยุดใหญ่ แต่ราคานิยมเป็นบัน มาแต่นิยมตั้งแต่นี่ละบาทนี่ข้าวต้มขนมละบาท โอ้ยเฮ็ดใส่ถ้วยใส่จานมาไว้พระ กิเลสหลาย ก็เลยสันในบาทพอได้หลวงปู่ก็ยังเก่งแล้ว จัดถ้วยใส่จานมาใส่ก็ถึงแนวแล้วไป อ่า เพราะฉะนั้นอยากเข้าใจอยากให้เข้าใจเรื่องการทำบุญเท่านั้นแหละ ไม่ได้มาวัดก็นั่งอยู่ที่บ้านดูลมเข้าลมออกนั่นเรียกว่าทำบุญ พระพุทธเจ้าก็ได้สอนอย่างนั้น ทั้งหกปีนั่น เอาเปรียบพระพุทธเจ้าเท่าไหร่แล้ว เราจะไปทำปีหนึ่ง วันหนึ่งครั้งหนึ่งจะไม่ได้ หนึ่งนาที วันหนึ่งมีกี่นาทีคิดให้ดูคิดดูให้ดี อยากให้รู้ว่าทำบุญกับทำบาปมันเป็นยังไง บุญอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก สวรรค์ก็อยู่ที่นั่น นรกอยู่ในใจเป็นยังไงนรกร่ำรวยสวยงาม ข่าวข่าวเมื่อเช้าเนี่ยเขายิงกัน รักกันมาก ยิงกันต่อหน้าลูกอีกด้วย ทั้งเลือดทั้งอะไรเดินไปหาลูกห้าขวบมันก็นั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละ ก็เพราะอะไรล่ะเพราะความหึงหวงหักหลายเป็นทั้งท่านบ่ ว่าปล่อยว่าว่างนะอุเบกขาปล่อยขาเอาอยากมีไหมอยากมีอย่างหลายสร้างหัวมันก็ว่าไปในที่คำแก่ ชอบจังไหนก็สร้างหัวมันก็ก็สบายตัวไปห่วงหักหลายโอ้ จนว่าขาตัวตายน้ำกัน เหมือนความเกิดพวกคนเน่า เรื่องหน้าบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละมารวมกันเยอะๆเป็นบุญกุศล แสดงความปองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศลบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ เดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จก็จงสำเร็จสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา โดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ารู้จักวันศีลวันละวันพระวันเว้นแล้วตั้งอกตั้งใจปฏิบัติแล้วก็มีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด สัพโล เวเนโม โต สา